สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับกิตตนนท์แก้วกูลนะครับในรายการ OARIT Talk นะครับวันนี้ผมอยู่กับตัวแทนของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษานะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่แอมนะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษานะครับให้พี่แอมแนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ ชื่อว่าที่ร้อยตรีหญิงณตยาพวงศิลป์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแอมค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปค่ะ
โอเค ต่อไปให้พี่แอมนะครับแนะนำสมาชิกของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาครับว่ามีใครบ้างนะครับ
ในส่วนของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษานะคะ ก็จะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด ห้า คนค่ะ คนแรกนะคะ คุณมนตรีขันการขายนะคะ หรือที่เรารู้จักกันนะคะ พี่หนึ่งค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานนะคะ แล้วก็คนที่สองนะคะ จะเป็นน้องหญิงค่ะ กิตสุดาลิขิตจัญญากุลนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการโสตทัศนศึกษาค่ะ คนที่สามค่ะ น้องบาสนะคะ นายอรรถพลเอกสกุลค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการโสตทัศนศึกษาค่ะ สี่ดิฉันเองค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวผมเองนะครับนายกิตตนนท์แก้วกูลนะครับตำแหน่งนักวิชาการโสตทัศนศึกษาครับผม รู้จักกันแล้วเนาะใครชื่ออะไรมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะครับ คราวนี้เรามาพูดคุยกันเรื่อง ภาระหน้าที่นะครับภาระงานนะครับของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาครับให้พี่แอมเล่าให้ฟังนะครับว่ากลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ย มีภาระหน้าที่มีภาระงานอะไรบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษานะคะ ภาระหน้าที่หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ แปด งานนะคะ งานแรกนะคะก็จะเป็นงานถ่ายภาพนิ่งค่ะ งานที่สองก็จะเป็นงานถ่ายภาพเคลื่อนไหวค่ะ งานที่สามงานถ่ายทอดสด งานที่สี่ เอ่อเป็นงานห้องสอนและ ห้องผลิตสื่อออนไลน์ค่ะ งานที่ห้าก็จะเป็นงานให้บริการยืมอุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์ต่างๆ งานที่หกก็จะเป็น งานผลิตสื่อมัลติมีเดียค่ะ พวกกราฟิก ตัดต่อ Presentation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็งานที่ เจ็ดค่ะ ก็จะเป็นงานควบคุมภาพและเสียงห้องประชุมค่ะ และส่วนงานที่แปดก็จะเป็นการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการผลิตสื่อค่ะ
ก็ถือว่าภาระหน้าที่ของกลุ่มงานเทคโนเรียกย่อๆแล้วกันนะครับว่าเทคโนแล้วกันนะครับกลุ่มงานเทคโนเนี่ย ก็เยอะพอสมควรนะครับมีทั้งถ่ายภาพนิ่งวิดีโอมีถ่ายทอดสดนะครับมีดูแลห้องประชุมด้วยนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้พี่แอมนะครับพูดถึง การถ่ายทอดสดแล้วกันนะครับให้พี่แอมเล่าถึงการถ่ายทอดสดว่าอะไรยังไงนะครับมีการไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไงนะครับเป็นใครมา ขอความอนุเคราะห์ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะในส่วนงานถ่ายทอดสดนะคะก็ส่วนมากจะเป็นงานที่เป็นการถ่ายทอดสดของกิจกรรมของมหาวิทยาลัยค่ะหรือว่ากิจกรรมของคณะต่างๆอะค่ะ
อ๋อก็มีทั้งของมหาลัยด้วยของคณะด้วยถ้าคณะคณะนี่จะจะถ่ายทอดสดอะไรกันครับ
คณะก็จะเป็นการแข่งขันหรือว่าการประกวดต่างๆค่ะจะเป็นอย่างเช่นการประกวดดาวเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อประกวดดาวเดือนของคณะนะครับ ยุ่งยากวุ่นวายไหมครับ
ก็ ไม่ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ค่ะแต่อุปกรณ์เราก็เยอะค่ะเวลาทำงานใช่ค่ะ
อ๋ออุปกรณ์เยอะในการทำงานก็อาจจะเรียกอะไร ขนอุปกรณ์ไปเยอะนะครับในการไป ออกกองทีนึงใช่ไหมครับ ก็คราวนี้พูดถึงการถ่ายทอดสดไปแล้วเห็นว่ามีให้ยืมอุปกรณ์เอ่ออุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์นะครับอันนี้ให้ยืมอะไรบ้างครับ
ในส่วนของการให้ยืมอุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์นะคะ ของเราก็จะมีที่หลักๆเลยก็จะเป็นเครื่องเสียงเคลื่อนที่ขนาดเล็กค่ะแล้วก็ไมค์ลอยค่ะ
อ่าเครื่องเสียงเครื่องเสียงนี่คือ คือยังไงฮะหมายถึงว่าเราเอาลำโพงไปให้เขาอย่างเงี้ยครับหรือว่าเขามายกไปเอง
อ่าคือใช่เรามันจะมีทั้งที่เราไปติดตั้งให้อะค่ะหรือว่าเขาจะมายืมไปติดตั้งแต่ส่วนมากก็จะเป็นงานที่เราต้องไปติดตั้งให้เองเพราะเราต้องคอยไปควบคุมให้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาไปควบคุมเสียงไปควบคุมอันนี้ให้ด้วยก็เอาลำโพงไปก็เอาไมค์ไปด้วยอย่างนี้
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับก็ถือว่า ให้บริการที่อะไร ทุกระดับประทับใจนะครับงานออกเคลื่อนออกหน้า มากกว่าอย่างนี้นะครับโอเคคราวนี้มาพูดถึงงานของเอ่อภาพนิ่งวิดีโอนะครับภาพนิ่งวิดีโอที่เป็น ภาระหน้าที่ที่ผมแล้วก็ น้องในทีมนะครับดูแลงานถ่ายภาพนิ่งของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยนะครับหลักๆก็จะเป็นงาน ภาพนิ่งกิจกรรมต่างๆภายในมหาวิทยาลัยนะครับอย่างเช่นงานสงกรานต์งานประกวด เฟชชี่นะครับงาน สัมมนาวิชาการต่างๆนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่งาน บันทึกภาพนิ่งของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยนะครับก็คือการถ่ายในสตูนะครับในสตูดิโอชั้นสามนะครับที่กำลังถ่าย รายการ OARIT Talk กันตอนนี้นะครับก็จะมีสตูนะครับไว้สำหรับให้ บริการในการถ่ายภาพนิ่งนะครับอย่างเช่นภาพผู้เกษียณหรือว่า ภาพ เขาเรียกอะไรผู้ทรงคุณวุฒินะครับในการทำโปรไฟล์ทำ portfolio อย่างนี้นะครับเป็นต้นเนาะแล้วก็ต่อมาวิดีโอนะครับการบันทึกวิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับก็ จะคล้ายๆกับ งานถ่ายภาพนิ่งนะครับก็จะมีทั้งงานประชาสัมพันธ์นะครับหรืองานบันทึกเนื้อหายาวบันทึกเนื้อหายาวเนี่ย ก็จะเป็นงานของเขาเรียกว่า เอ่ออย่างเช่นงานสัมมนาวิชาการนะครับก็จะมีการไปบันทึกวิดีโอยาวเนี่ยเกี่ยวกับเนื้อหาที่สัมมนานะครับเพื่อที่จะเอามา ดูกันเนาะว่าเนื้อหาเนี้ยขาดเหลืออะไรหรือว่าเราเอามาเรียนรู้ซ้ำนะครับอีกงานหนึ่งที่เป็นงานประชาสัมพันธ์อย่างเช่นงาน งานเทิดพระเกียรตินะครับงานเทิดพระเกียรติงานสงกรานต์นะครับงาน ปฐมนิเทศอย่างเนี้ยนะครับก็เป็นงานวิดีโอนะครับซึ่งงานวิดีโอเนี่ยนะครับไม่ใช่ถ่ายออกมาแล้วสามารถ เผยแพร่ได้เลยนะครับต้องผ่านกระบวนการอาจจะให้พี่แอลให้พี่แอมนะครับเล่า กระบวนการนะครับว่า ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อครับพี่
ถ่ายวิดีโอเสร็จก็เอาไปให้น้องหญิงค่ะตัดต่อ
มาให้น้องหญิงตัดต่อนะครับไหนลองเล่าหน่อยครับว่าตัดต่อเนี่ย
ใช่ค่ะตัดต่อ
ทำอะไรประมาณไหนฮะ
ก็ เหมือน ถ้าอย่าง เราไปถ่ายวิดีโอมาแล้วนะคะก็คือต้องเอาไฟล์วิดีโออะส่งให้น้องหญิงค่ะเพื่อที่จะให้น้องหญิงอะทำการเรียงไฟล์ให้มันดูเหมาะสมแล้วก็ใส่ เสียงใส่กราฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นำมา
อืม
เอ่อตัดต่อแล้วก็ประมวลแล้วเพื่อที่จะอัพ ไปที่เพจของเราอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
อัพขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับโอ้เมื่อกี้พูดถึงอัพที่เพจลืมถาม ไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดเราถ่ายทอดสดเนี่ยอย่างพี่แอมถ่ายทอดสดเนี่ยถ่ายทอดสดที่ที่ไหนครับ
อ่าช่องทางการถ่ายทอดสดของเรานะคะจะมีสองช่องทางนะคะคือทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ RMUTK Channel ค่ะ ชื่อเดียวกันค่ะทั้งสองใช่ค่ะ
RMUTK Channel ทั้งสองช่องเลยนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube
ค่ะ
นะครับโอเคคราวนี้ก็ได้รู้นะครับได้รู้ถึง ภาระหน้าที่นะครับของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาเนาะก็ หลักๆก็พูดไปหลายอันแล้วนะครับเมื่อกี้ก็มีเล็กๆน้อยๆที่ สนใจนะถือว่าผมสนใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือการดูดูแลอะไรนะครับภาพและเสียงห้องประชุมใช่ไหมครับไหนไหนพี่แอมลองเล่าสักนิดหนึ่งครับ
ห้องประชุม ก็ในส่วนของเทคโนโลยีการศึกษานะคะที่ ที่เป็นภาระหน้าที่ก็คือ ควบคุมภาพและเสียงห้องประชุมในส่วนของที่เรารับผิดชอบก็จะเป็นห้องประชุมศักดิ์ทิพย์นะคะห้องประชุมศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์แล้วก็ห้องประชุมออดิทอเรียมนะคะ
ก็คือยังไงฮะหมายถึงว่า
ก็ ก็คือจะมีจะมีจะมีการ ใช้ห้องประชุมอย่างเนี้ยค่ะคือเมื่อเมื่อขอมาอย่างเงี้ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปที่คอยอำนวยความสะดวกอะค่ะแล้วจะมี
อ่าอำนวยความสะดวกให้
จะมีการบันทึกเสียงการประชุมให้ด้วยถ้าจะใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถขอที่เราได้ค่ะ
อ๋อครับผม อ่าครับผมก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการใช้ห้องประชุมเนาะในการที่แบบบันทึกเสียงหรือว่าอาจจะไมค์ไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับโอเค
ค่ะ
นะครับก็ถือว่า เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับ งานของกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษานะครับ พอเรารู้หน้าที่แล้วเนี่ยว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นทำอะไรกันบ้างนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงปัญหาครับว่า พี่แอมครับเอ่อ ทำงานมาเนี่ยมันมี ปัญหาอะไรบ้างครับพี่ไหนลองเล่าปัญหาเอาแบบคร่าวๆสักหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ถ้าปัญหาในการทำงานของพวกเรานะคะที่พบส่วนมาก ส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ซะมากกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ของเราอ่ะค่อนข้าง เก่าแล้วนานแล้วค่ะ
เก่าแล้วนานแล้วนะครับ
ใช่ก็มีการชำรุดเสียหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมชำรุดเสียหายแล้วอย่างนี้เรา ใช้คำว่ายังไง ซ่อมได้ไหมหรือว่าเราแล้วเราใช้กันยังไงอะครับว่ามันชำรุดเสียหาย
ก็ถ้าอันไหนซ่อมได้ก็ก็ซ่อมค่ะแต่ถ้าถึงถึงขั้นที่ซ่อมไม่ได้แล้วก็ต้องทำเรื่องขอ จัดซื้อ
อ๋อก็ทำเรื่องจัดซื้อเพิ่มเติมขึ้นมา
ค่ะ แต่จะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ปีงบประมาณ
อ๋อก็ต้อง ดูกันไปนะครับว่าจะ
ใช่ค่ะ
ได้ของไหมไม่ได้ของไหมอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหา
ใช่ค่ะ
หลักเหมือนกันนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เขาเรียกไม่เอื้ออำนวยกับการ ทำงานนะครับมีอย่างอื่นอีกไหมครับปัญหา
ก็ ส่วนมากก็เป็นของอุปกรณ์เหมือนกันนะคะแต่จะเป็นแบบอุปกรณ์ไม่พอเพราะว่ามีงานที่เข้ามาพร้อมกันหลายงานในวันเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่อุปกรณ์ที่ใช้อาจจะต้องเป็นอุปกรณ์ในชุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องแยกออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง
อ๋อครับ
กล้องมีสามตัวอาจจะต้องแยกไปที่ละตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันืมันอาจจะต้องเป็นแบบนั้นใช่ค่ะ
อ ม ก็เลยเป็นปัญหา อุปกรณ์ไม่พออย่างเงี้ยนะครับมีอีกไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
ใช่ อ่าไม่มีละค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะปัญหาก็หลักๆก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ เอ่อไม่ทันสมัยนะใช้คำว่าไม่ทันสมัยแล้วก็บางตัวเริ่มชำรุดแล้วเสียหายแล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นปัญหาหลักก็คืออุปกรณ์ไม่พอต่อ
ใช่
งานที่เข้ามานะครับบางทีงานทับซ้อนกันอุปกรณ์ก็
อ่าใช่ค่ะ
ไม่เพียงพอ ครับผมอ่ะคราวนี้เราคุยเรื่องปัญหากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามพี่แอมบ้างดีกว่าว่า เอ่อพี่แอมเนี่ยทำงานนะครับที่ เทคโนโลยีการศึกษานะครับกับภายใต้สำนักวิทยาบริการเนี่ยนะครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ อะไรบ้างไหมครับ
ในส่วนของประสบการณ์ดีๆนะคะก็จะเป็นการทำงาน ในกลุ่มงานค่ะก็คือเพื่อนๆหรือว่าทีมงานนะคะ
ครับผม ครับ
เอ่อทำงานร่วมร่วมกันอย่างดีสามารถทำงานใช่สามารถทำงานแทนกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสามารถช่วยเหลือกันได้ตลอดแล้วก็ในส่วนของกลุ่มงานอื่นก็สามารถพึ่งพากันได้ค่ะ
อ่าร่วมงานได้ดี ครับ อ่าพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างนี้นะครับให้การช่วยเหลือกันดี
สามารถใช่พึ่งพาอาศัยกันได้ แบบอย่างงานเราแบบคนไม่พอจริงๆเราก็ยังอาศัยเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขามาช่วย
ครับ อืมก็เป็นเรื่องราวดีๆของ
ใช่
การได้รับเอ่อใช้คำว่าได้รับการช่วยเหลือนะจากหน่วยงานอื่นจาก
ค่ะ
กลุ่มงานอื่นมาคอย
ค่ะ
support เรานะครับมีอีกไหม
ก็จะเป็นการ น่าจะเป็นการได้รับคำชมค่ะ
ได้รับคำชม
จากเอ่อหน่วยงานอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราไปทำงานให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกดีค่ะประสบการณ์ดี
อ่า ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับการได้รับคำชื่นชมจากหน่วยงานอื่นเนาะที่มาชื่นชมเราในการทำงานก็ถือว่า เติมกำลังใจให้กับเราในการทำงานนะครับต่อไปนะอ่ะ สุดท้ายนะครับมีอะไรอยากจะฝาก ถึงผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ใน ตอนนี้ไหมครับ
อ่าเรื่องที่จะฝากนะคะก็จะเป็นการ ทำบันทึกขอความอนุเคราะห์
ครับ
อ่าจากให้เราไป เอ่อไปถ่าย ภาพนิ่งถ่ายวิดีโอ
ครับ
ค่ะถ้าถ้าในส่วนนี้ก็คืออยากให้ติดต่อเข้ามาก่อนนะคะทางหัวหน้างานค่ะ
อืม ครับผม
เพื่อที่จะได้เช็คตาราง
อ่า
ค่ะเพื่อเช็คเช็คตารางงานก่อนว่าเราสามารถไปให้ได้ไหมค่ะหรือว่าจะโทรเข้ามาที่สำนักงานก็ได้ค่ะค่ะมีเบอร์ภายในให้ติดต่อ
ครับผม อ่าเบอร์ภายในเบอร์อะไรฮะเบอร์ภายใน
อ่าสามสามสามห้ากับสามสามสามหกค่ะ
สามสามสามห้า ครับผมสองเบอร์นะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องประชุมค่ะก็ก็เหมือนกันค่ะให้ให้ติดต่อเข้ามาก่อน
ครับ
แล้วก็ห้องประชุมที่เราดูแลจริงๆของเทคโนโลยีการศึกษาเลยก็คือห้องประชุมศักดิ์ไกรฤกษ์ค่ะกับห้องประชุมออดิทอเรียมค่ะแค่สองห้องประชุมนี้เท่านั้นค่ะ
ครับ ครับผม อ่าครับผมก็ ถือว่าฝากก็เรียกนะฝากการติดต่องานนะเพื่อไม่ให้งานมันทับซ้อน
ใช่ค่ะ
นะครับก็โทรมาเช็คกันก่อนแล้วกันว่า
เผื่อจะผิดพลาดไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแบบคนนั้นคนนั้นโจมาทางนี้คนนี้จองกับคนนั้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ฝากเรื่องราวการแบบแก้ปัญหางานซ้อนกันนะครับมีอะไรอีกไหมอยากจะฝาก ไม่มีเนาะนะครับ นะครับโอเคถ้าไม่มีอะไรอยากจะฝากแล้วนะครับก็ถือว่า
<laughs>
ครบถ้วนนะครับสำหรับกลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษานะครับได้รับรู้ว่ากลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยนะครับไม่ได้แค่ ออกกองนะครับไปถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอกันอย่างเดียวนะครับไม่ได้ มีแค่นี้นะครับยังมีงานเบื้องหลังหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นการตัดต่อนะครับหรือว่าการยกอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับไปถ่ายทำถ่ายทอดสดนะครับหรือจะเป็นการดูแลห้องประชุม ก็เป็นหนึ่งใน งานนะครับที่กลุ่มงานเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ย รับผิดชอบดูแล นะครับก็ก่อนจากกันไปใน เทปนี้นะครับก็เดี๋ยว มีอะไรมีลิงก์นะครับช่องทางนะเพจ Facebook นะครับ YouTube นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมแล้วก็ทีมงานกันด้วย นะครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนต่อๆไปของ OARIT Talk เนี่ยจะ มีอะไรมานำเสนอเนี่ยก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณครับ